สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ก็จะลองชวนเพื่อนสมาชิกพูดคุยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการตัดสินใจค่อนข้างยากนะครับ ระหว่างปืนสองแบบ ก็คือปืนแบบเข็มพุ่งนะสองตัวนี้นะครับ มีตัว ก๊อกสิบเก้า แล้วก็ตัว Sig Sauer นะเป็นตัวแทนของเข็มพุ่งนะครับ กับอีกแบบหนึ่งสมมติว่าใช้กระสุนขนาด เก้า มมเนี่ยเหมือนกันนะครับ ก็คือเป็นทรง หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง กระบอกหนึ่งก็คือโค นะหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งนะครับตัวนี้แล้วก็ไอ้เจ้าตัว Rock Island หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง นะทีนี้ถ้าจะต้องตัดสินใจเลือกนะครับ เรียกว่าชอบทั้งคู่เลย แต่ไม่รู้ว่าจะตัดสินใจเลือกอย่างไรนะครับ วันนี้ก็เลยว่าจะลองมาหาแนวทาง หรือว่าเป็นแนวคิดนะครับ ในการที่มองแต่ละมุมแต่ละมุมนะครับ ว่าไอ้เจ้าเข็มพุ่งเนี่ยดียังไงแบบ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง เนี่ยดีอย่างไรนะครับ ปืนทุกกระบอกถูกตรวจสอบความปลอดภัยไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งสี่กระบอกเลยนะแต่ว่าจับถือก็จะรีเช็คนะครับอีกรอบหนึ่ง นะ เริ่มต้นนะครับเรามาดูที่ปืนยอดนิยมนะครับ ปืนแบบเข็มพุ่ง ผมจะจับนะครับ ตัวที่อยู่ใกล้มือสุดก็คือตัวก๊อกสิบเก้า นะ ปืนปลอดภัยนะครับ แบบนี้นะครับ จุดที่ดีนะครับ แล้วก็เด่นมากๆของปืนแบบเข็มพุ่ง ส่วนใหญ่แล้วนะครับ ก็มักจะมีโครงปืนทำมาจากโพลิเมอร์ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ไหนค่ายไหนนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยโครงปืนมักจะทำมาจากโพลิเมอร์ นะ จะได้เรื่องของน้ำหนักที่ค่อนข้างเบา จับถือแล้วก็เบานะครับ สบายมาก เช่นเดียวกันนะครับกับตัว Sig Sauer พี สาม สอง ศูนย์ เอส พี นะครับ เช่นกัน โครงล่างนะครับเป็นแบบโพลิเมอร์ ด้านบนก็จะเป็นสไลด์โลหะนะครับ และที่นี่คือสแตนเลส นะ จับถือแล้วก็รู้สึกว่า มันก็หนักนะครับ แต่ว่าถ้าเทียบนะครับกับตัว หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง เนี่ย ไอ้เจ้าตัวเนี้ยเบากว่าหลายขีดนะ ต้องบอกว่าหลายขีดมากๆนะครับ ตีเป็นตัวเลขเนี่ยอาจจะอยู่ที่โดยประมาณนะครับ เจ็ดร้อย นะ เจ็ดร้อย กรัมนะครับ โดยประมาณบรรจุซองกระสุนเรียบร้อยนะครับ แต่ว่าเจ้า หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ที่เป็นเหล็กเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เก้าร้อย ถึง หนึ่งพัน กรัมนะครับ โดยประมาณ นะ น้ำหนักก็ค่อนข้างเบานะครับ ถ้าเทียบแล้ว ดังนั้นเนี่ยในเรื่องของการใช้งาน สำหรับคนที่ต้องการนะครับนำพาติดตัวไปบ่อยๆ ผมก็จะแนะนำนะครับว่าเป็นแบบเข็มพุ่งที่เป็นโครงโพลิเมอร์เนี่ย อันนี้เหมาะนะครับ ดีมากๆ อันนี้คือส่วนที่หนึ่งนะครับ ส่วนที่สองก็คือเรื่องของวงกระสุน นะ วงกระสุนเนี่ยค่อนข้างที่จะได้เปรียบ อย่างต่ำๆนะครับ ไอ้เจ้าตัวปืนแบบเข็มพุ่งเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วนะครับ ก็จะมีขั้นต่ำเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบห้า นัด นะ โดยประมาณนะครับ สิบห้า นัด อย่าง Sig Sauer นะครับ กระบอกนี้ก็ สิบเจ็ด นัดเลย นะ ถือว่าโดดเด่นนะครับ ในเรื่องของวงกระสุนเนี่ยมากนะครับ เรื่องของวงกระสุนเนี่ยได้เปรียบ นะ ต่อไปนะครับก็คือเรื่องของการบำรุงดูแลรักษา ในแบบเข็มพุ่งนะครับหยิบจับส่วนใหญ่แล้วที่สัมผัสกับตัวผิวหนังเนี่ยก็คือโครงหรือว่าพวกด้ามปืนเป็นโพลิเมอร์ดังนั้นเนี่ยพวกเหงื่อไคลต่างๆเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลนะครับว่ามันจะขึ้นสนิมหรือเกิดสนิมแต่อย่างใดไม่เป็นแน่นอนนะครับจะหยิบจะจับก็ไม่ต้องมาคอยเช็ดคอยถู นะเช่นกันนะครับตัวนี้ก็เป็นโพลิเมอร์ นะอาจจะเป็น ขี้เหงื่อนะครับต่างๆเนี่ยแต่ก็ไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่าตัวโพลิเมอร์เนี่ยไม่มีปฏิกิริยานะครับกับตัวความเค็มแต่อย่างใด ก็คือเรียกว่าอยู่กันยาวๆในหยิบจับก็สบายนะครับ ดูแลรักษาง่าย นะนั่นก็คือในเรื่องของการดูแลรักษานะครับ และอีกจุดหนึ่งนะครับที่ถือว่าเป็นข้อดีของปืนแบบเข็มพุ่งนะก็คือเรื่องของน้ำหนักการลั่นไกเนี่ยจะคงที่นะครับเท่ากันทุกๆนัดนะเท่ากันนะครับยกตัวอย่างเช่นปืนกล็อก นะปืนปลอดภัยนะครับ ไม่ว่าจะเหนี่ยว สักกี่ครั้ง นะในปืนเดิมๆของเขาเนี่ยหรือว่าเป็นปืนที่แต่งก็แล้วแต่นะครับน้ำหนักไกเนี่ยก็จะเท่าเดิม นะทุกๆนัดนะครับในการเหนี่ยวทำให้เรื่องของการคุมนะครับตัวปืนหรือว่าการยิงเพื่อแม่นยำเนี่ยเชิงกีฬาอาจจะแบบนี้จะได้เปรียบนะครับเพราะว่าผู้ยิงจะรับรู้ถึงน้ำหนักไกนะครับที่ลั่นออกไปในแต่ละนัดจากการฝึกซ้อมบ่อยๆนะครับ เช่นกันกับตัว Sig Sauer นะครับกระบอกนี้ปืนปลอดภัยนะ จะคงที่นะครับแบบนี้ ทุกนัดไป ตัวนี้ถือว่าเป็นข้อที่ดีนะครับของปืนแบบเข็มพุ่งนะโอเค นะครับต่อไปนะครับเรามาดูข้อดีของปืนแบบหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งบางคนเนี่ยชอบนะครับเรียกว่าคลั่งไคล้แล้วก็หลงไหลอยากจะมีไว้ในครอบครองนะครับไอ้เจ้าตัวปืนแบบหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งแต่ทีนี้นะครับเรามาดูว่านอกจากความชอบเนี่ยมันมีอย่างอื่นไหมนะครับยกตัวอย่างนะครับตัวปืนโค นะก็บอกนี้นะครับ Mark โฟร์ ซีรีส์เจ็ดสิบ นะครับปืนในดวงใจของใครหลายๆคน ปืนปลอดภัยนะครับ นี่ ข้อดีนะครับของตัวปืนหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของความแม่นยำ ต้องยอมรับนะครับถ้าเผื่อว่ายิงเทียบในคนคนเดียวกันนะสองกระบอกนะครับระหว่างปืน ทรงหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งนะเอาว่าลำกล้องเดียวกันนะครับกับปืนกล็อก นะ ผมก็ค่อนข้างเทน้ำหนักนะครับไปที่ทรงหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งเนี่ยให้ความแม่นยำนะครับในเรื่องของการทำกลุ่มกระสุนเนี่ยจะดีกว่านะครับอันนี้เน้นย้ำว่าในคนคนเดียวกันยิงปืนสองแบบนะครับแบบนี้กลุ่มกระสุนเนี่ยอาจจะเหนือกว่าในเรื่องของความแน่นนะครับหรือความแม่นยำนะ สองนะครับก็คือเรื่องของความทนทานในเชิงของความรู้สึก ความทนทานนะครับสำหรับคนที่ดูแลปืนดีเท่าๆกันนะยกตัวอย่างเช่นนะครับจับถือปืนแล้วก็มีการเช็ดนะครับมีการดูแลบำรุงนะครับชิ้นส่วนต่างๆนะครับอยู่เนืองๆนะไอ้เจ้าตัวเนี้ยจะอยู่นะครับคงทนในเชิงของความรู้สึกเนี่ยมากกว่าเพราะว่าทำมาจากเหล็กทั้งกระบอกนะครับเช่นกันนะครับกับตัว Rock Island ก็เหมือนกันนะครับ ตัวปืนเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะมีสองวัสดุนะครับก็คือเป็นเหล็กล้วนแล้วก็เป็นสแตนเลสนะทั้งคู่เนี่ยให้ความมั่นใจนะครับในเรื่องของความคงทนเนี่ยสูงกว่าโพลิเมอร์ นะแน่นอนนะครับแน่นอน ต่อไปนะครับจุดที่ดีนะครับของตัวทรงหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งเนี่ยก็คือเรื่องของน้ำหนักไกนะถ้าเทียบกันนะครับ อีกทีหนึ่งนะปืนปลอดภัยนะครับถ้าเทียบกันเนี่ยเหนี่ยวไกนะครับปึ๊บ แล้วแต่งมาอย่างดี นะรับประกันว่าไอ้เจ้าจังหวะซิงเกิลนะที่แตะแล้วลั่นเนี่ยประมาณสักปอนด์เศษๆเนี่ยทำได้แน่นอน นะปอนด์เศษๆทำได้นะครับแต่ถ้าเผื่อว่าเป็นแบบเข็มพุ่งเนี่ยไปแต่งแบบปอนด์นิดๆเนี่ยอาจจะเกิดอาการสับไม่แตกอาจจะนะครับแต่ในระบบ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งนะครับแบบนี้นกสับเนี่ยฟาดลงไปเนี่ยอย่างไรก็โอกาสลั่นเนี่ยสูงอยู่แล้วนะครับก็จะได้เปรียบในเรื่องของการแต่งนะน้ำหนักไกนะครับตัวปืน เนี่ยแตะปุ๊บแล้วก็ลั่นเนี่ยค่อนข้างเฉียบคม นะต้องบอกว่าไกเนี่ยเฉียบคมมากๆนะครับดังนั้นจึงเป็นปืนที่เหมาะสำหรับนำพาไปที่สนามยิงปืนนะแต่ไม่ค่อยที่จะเหมาะนะครับสำหรับคนที่อาจจะต้องใช้ตัวปืนเนี่ยในการติดตัวไปบ่อยๆเพราะว่าตัวปืนค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักเยอะนะครับอย่างที่บอกไปเมื่อตอนต้นว่าน้ำหนักเนี่ยเฉียดเฉียดประมาณสักโลหนึ่งนะหรือว่าโลนิดๆนะอยู่ประมาณนั้นนะครับค่อนข้างที่จะหนักและถ้าเผื่อว่าขาดการดูแลรักษา ในปืนประเภทนี้นะครับแน่นอนนะครับสิ่งที่จะตามมาก็คือเรื่องของสนิม เพราะว่าโครงปืนเนี่ยทำมาจากเหล็ก นะตัวสนิมเนี่ยก็จะเกิดขึ้นแน่นอนนะครับจุดแรกสุดที่มักจะเกิดขึ้นในปืนหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งนะครับก็คือใต้ประกับ นะครับใต้นี้ถ้าเผื่อว่าขาดการดูแลรักษานะครับไอ้เจ้าเหงื่อไคลของเราเนี่ยเวลาเราจับถือบางทีเราไม่รู้นะครับว่าที่สนามยิงปืนเนี่ยมันร้อนนะมากๆนะครับเหงื่อเนี่ยมันซึมเข้าไปตามร่อง นะครับพวกนี้เปิดออกมาเนี่ยบางทีเนี่ยโอ้โหแทบช็อกนะครับแดงแน่นอนขอบๆนะครับตัวนี้หมั่นดูแลนิดหนึ่งนะครับการดูแลรักษาเนี่ยค่อนข้างที่จะยากหน่อยนะยากหน่อยแต่ก็ได้เปรียบนะครับในเรื่องของความสวยงามในเรื่องของความทนทานแล้วก็ในเรื่องของความแม่นยำนะครับดังนั้นเนี่ยมันก็จะมีจุดดีจุดเด่นเนี่ยค่อนข้างที่จะแตกต่างกันทั้งนี้นะครับผู้ที่จะซื้อปืนแต่ละกระบอกเนี่ยจะต้องดูตัวเองนะครับว่าชอบหรือว่าใช้งานเนี่ยแบบไหน ถ้าเผื่อว่าเน้นใช้แบบสมบุกสมบันเนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำนะครับแบบหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง นะรับประกันว่าอันนี้ไม่เหมาะนะครับให้มันเลือกที่แบบเข็มพุ่งจะเหมาะกว่า แต่ถ้าเผื่อว่าคนที่อาจจะใช้ปืนไม่ค่อยบ่อย นะแล้วก็นานๆเนี่ยไปยิงทีหนึ่งเฉพาะที่สนามยิงปืนหรือว่ามีไว้สำหรับเฝ้าบ้านนะไอ้เจ้าแบบนี้เหมาะมากนะครับที่จะซื้อติดเอาไว้ เพราะว่าข้อดีแบบ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง เนี่ยมันตอบโจทย์สำหรับคนที่ไม่ค่อยยิงบ่อย แล้วก็ไม่เน้นนะครับในเชิงของการไปลุยหรือว่า tactical สักเท่าไหร่ ก็เรียกว่าเลือกใช้ให้มันเหมาะกับวัตถุประสงค์ของแต่ละคนนะแต่ละคนก็จะมีวัตถุประสงค์นะครับต่างๆเนี่ยไม่เหมือนกันมีความแตกต่างกัน ก็เลือกใช้ให้มันตรง ก่อนจะจบคลิปนะครับผมแถมท้ายให้นิดนึงถ้าสมมติว่าในเชิงของการปฏิบัติหน้าที่นะครับของเจ้าหน้าที่เนี่ยระหว่างสองแบบ แบบเข็มพุ่ง นะแบบนี้แล้วก็แบบ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง นะในปืนที่มีขนาดกระสุนเท่ากันนะครับสมมติว่าทั้งสองกระบอกเนี่ยเป็นปืนขนาด เก้ามิลลิเมตรเท่ากันนะครับถ้าจะต้องพกขึ้นลำ ถ้าจะต้องพกขึ้นลำระหว่างเข็มพุ่งกับแบบ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง เนี่ยคิดว่าอันไหนเนี่ยจะให้ความมั่นใจในเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยมากกว่ากัน นะอันนี้ทิ้งท้ายนะครับเป็นข้อคิดนิดหนึ่งถ้าจะต้องพกแบบขึ้นลำ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง หรือตัวปืนก๊อกเนี่ยจะให้ความมั่นใจในเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยมากกว่ากันนะครับก็ลองพูดคุยกันนะครับในคลิปนี้ นะให้กำลังใจกับคนที่กำลังตัดสินใจเลือกอยู่นะครับผมเข้าใจว่ามีหลายๆท่านเนี่ยตัดสินใจไม่ได้ก็ลองฟังคลิปนี้ประกอบการพิจารณาตัดสินใจดูนะครับให้กำลังใจกับทุกๆท่านนะครับผมวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ